มาคุยกันก่อนเกมครับ เกมที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านพบกับฟูแล่มนะครับพรีเมียร์ลีกนัดที่ 3 ของฤดูกาลนะครับ อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกในฟุตบอลติดตามได้ที่ช่อง wowfootball โดยผมวาว จารุวัฒน์นะครับอ่ะเกมของอาร์เซนอลครับไปว่าถึงความพร้อมกันหน่อยนะครับข่าวดีของอาร์เซนอลก็แน่นอนละครับภาพการฝึกซ้อมออกมาตั้งแต่เมื่อช่วงกลางสัปดาห์แล้วนะครับการกลับมาของกาเบรียลเชซุสกองหน้าคนสำคัญของอาร์เซนอลที่เจ็บไปในช่วง pre-season นะครับก็กลับมาลงฝึกซ้อมเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมิเกลอาร์เตต้าก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมน่าสนใจนะครับเขาก็รอ ดูแล้วก็ตัดสินใจว่ากาเบรียลเชซุสจะพร้อมในการออกสตาร์ทเลยหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าก็คงยังนะครับคงจะยังไม่รีบร้อนให้กาเบรียลเชซุสออกสตาร์ทเป็น 11 คนแรกเลยในเกมในวันพรุ่งนี้นะครับในขณะที่ตำแหน่งอื่นๆของอาร์เซนอล เกมนี้ก็จะไม่มีโทมิยาสึนะครับโดน2เหลืองก็ติดโทษแบนในวันนี้นะครับในขณะที่คีแรนเทียนี่ย้ายไปร่วมทีมเรอัลโซซิดัดเรียบร้อยแล้วนะครับมีอยู่ประเด็นหรือว่า2ประเด็นนี่แหละที่เราต้องมาวิเคราะห์กันหน่อยนะครับอย่างแรกเลยก็คืออาร์เซนอล เมื่อแบ็กซ้ายไม่มีเกมนี้เนี่ยแน่นอนแหละว่าโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกจะได้ออกสตาร์ทเป็น 11 คนแรกแล้วนะครับหลังจากที่จูเลียนทิมเบอร์ก็เจ็บไปโทมิยาสึก็ติดโทษแบนไปดังนั้นที่ผมเองตั้งข้อสงสัยมาโดยตลอดว่าเมื่อทีมจะมีแบ็กซ้ายที่สามารถ invert เข้ามาเล่นข้างในอย่างซินเชนโกแล้วเนี่ยทางแบ็กขวาจะให้โทมัสปาเตเล่นต่อไปหรือเปล่าตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นแล้วแหละว่า ใคร จะถูก invert เข้ามาใครจะถูกใช้ตรงไหนนะครับซึ่งถามว่าการ invert หรือไม่ invert ของแบ็กทั้งสองฝั่งมันเกี่ยวพันอะไรก็คือการเกี่ยวพันกับกาเบรียลนะครับ เพราะว่าถ้าเอาซินเชนโกเล่นแล้วก็อยากจะให้มีแบ็กที่ invert เข้ามาแค่คนเดียวในการ set up เกมรับเนี่ยจะใช้หลัง 3 นั่นก็จะทำให้เบนไวท์จะมาเล่นแบ็คขวานะครับแล้วก็กาเบรียลจะมีโอกาสได้เล่นเซนเตอร์ร่วมกับวิลเลียมซาลิบาเพราะในจังหวะที่ขึ้นเกมนั้นเนี่ยก็จะมีซินเชนโกหุบเข้ามาด้านในแล้วก็มี3เซนเตอร์ในการออกบอลนะครับแต่ถามผม ผมยังเห็นโทมัสปาเต้ที่เล่นได้ดีอันนั้นผมเลยยังมีความรู้สึกว่าดีไม่ดีเนี่ย ปาเตยังจะเล่นแบบเดิมเพราะปาเตเวลา invert เข้ามาเนี่ยผมว่าทำได้ดีกว่าซินเชนโกเยอะนะครับอันนั้นซินเชนโกเองก็อาจจะต้องขยับขึ้นไป อยู่ที่แท็กติกที่จังหวะแหละการหมุนการเล่นการอาจจะมีบางจังหวะเล่นหลัง3บ้างหรือแม้กระทั่งบางจังหวะซินเชนโกมีอิสระในการเติมเกมรุกบ้างแม้กระทั่งซินเชนโกกับปาเตมายืนคู่กันเลยในการออกบอลแล้วก็ให้เดคแคนไรซ์ขึ้นไปเล่นเกมรุกเพราะว่าเดคแคนไรซ์เองก็ถือว่า เป็นคนที่เข้าไปในกรอบแล้วก็ทำได้ดีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับก็มีอยู่ 2-3 ประเด็นที่มองว่าทางด้านของอาร์เซนอลจะทำก็รอดูในเกมเลยนะครับแต่ถ้าถามผม 11 คนแรกเนี่ยผมยังอยู่ในข่ายที่เดาว่าจะเล่นแบ็ก invert ทั้ง 2 คนนะครับนั่นหมายความว่าประตูก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับประตูเนี่ยในเมื่อ อารอนแรมสเดลยังไม่มีข้อผิดพลาดผมก็เชื่อว่ายังเป็นแรมสเดลอยู่แต่ว่าคือถ้า เปลี่ยนจากแรมสเดลเป็น ดาวิดรายาเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสที่จะมีแค่เซนเตอร์2คนออกบอลนี่เป็นไปได้สูงนะเพราะว่า รายาเตะบอลดีมากนะครับดังนั้นรายาก็จะมีโอกาสวางขึ้นไปในแนวลึกได้ดีกว่าแรมสเดลดังนั้น ผมยังมองว่าเป็นแรมสเดลแหละที่เป็นประตูแนวรับแบ็คขวาผมยังให้เป็นโทมัสปาเต้นะครับแบ็คซ้ายเป็นซินเชนโกพอ แบบนี้เซนเตอร์ก็จะเป็นเบนไวท์คู่กับซาลิบาตรงกลางเนี่ยก็จะใช้เดแคนไรส์กับไคฮาแวตเหมือนเดิมนะครับโอเดกาเล่นตัวรุกร่วมกับทางด้านของบุคโยซาก้าแล้วก็ทางด้านของ กาเบรียลมาติเนลลี่แหมเกือบลืมกองหน้าก็เป็นเอ็ดดี้เอเคเทียไปก่อนนะครับแม้ว่ากาเบรียลเชซุสจะหายกลับมาแล้วก็ตาม ส่วนฟูแล่มครับไปดูฟูแล่มกันหน่อยฟูแล่มออกสตาร์ทมาก็ถือว่าผลงาน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขามีปัญหาในแผงเกมรุกกว่าจะเคลียร์เรื่องของอเลสซานดรามิโตวิชได้ไหนจะต้องมีปัญหากับ ตรงกลางอีกเพราะว่ากองกลางคนสำคัญของทีมอย่างทางด้านของเจ้าปารินญานั้นเนี่ยเจ็บแขนนะครับเจ็บไหล่ไปตั้งแต่ช่วง pre-season ละแล้วก็มีนัดที่แล้วแหละที่เจ้าตัวได้โอกาสกลับมาลงสนามช่วยทีมในฐานะตัวสำรองนะครับดังนั้นช่วงที่ผ่านมาก็ต้องปรับก็ต้องหมุนเวียนอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวแต่เกมนี้เนี่ยก็เชื่อว่าจะได้ทีมที่ลงตัวขึ้นนะครับเพราะว่าในแดนกลางเนี่ยปาลินญาผมว่าน่าจะได้ออกสตาร์ทในเกมนี้แหละในขณะที่แผงเกมรุกก็จะใช้ราอูฮิมิเนสมีอย่าง วิลเลียนแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ประมาทไม่ได้ก็คือทางด้านของ อดามาตราโอเล่อดามาตราโอเล่มาเนี่ยโอ้ถือว่าอาจจะสร้างปัญหาให้กับอาร์เซนอลได้เหมือนกันนะครับขณะที่ตำแหน่งอื่นๆของฟูแล่ม ประตูก็แน่นอนละครับการเจอทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งของแบรนเลโน่นะครับนอกจากนั้นแล้วเซนเตอร์เขาไม่มีทีมรีมนะครับโดน2เหลืองไล่ออกไปในเกมนัดที่แล้วอิซาดิยอปก็ต้องดูแหละว่าจะเล่นเซนเตอร์ร่วมกับใครนะครับจริงอิซาดิยอปในช่วงแรกนั้นก็โอ้โหคือฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับแล้วก็แถม คนอื่นๆเนี่ยก็มีตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์ไม่เยอะแล้วตอนนี้สำหรับฟูลแลมนะครับนี่คือปัญหาอีกจุดหนึ่งของฟูลแลมตรงกลางก็นำโดยปารินญาเกมลุกอย่างที่ผมบอกไปนะครับมีฮิมิเนสมีแฮร์รี่บิลสันแล้วก็อาจจะเป็นทางด้านของวิลเลียนที่กลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่ง อันเดสเปเรล่าก็ยังเป็นตัวรุกที่อันตรายอีกคนหนึ่งเหมือนกันของฟูแล่มนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปทีเด็ดความเร็วของอาดามาทราโอเล่ก็เป็นจุดที่ต้องระวังเหมือนกันนะครับ ดูแล้วเกมนี้เนี่ยด้วยความที่เกมรับของฟูแล่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็ยังเชื่อมั่นว่าอาร์เซนอลเองก็คงจะไม่ได้เจอกับงานยากเท่าไหร่หรอกในการเจาะแล้วก็พังประตูนะครับ แถมพอมีสำรองอย่างกาเบรียลเชซุส มีอย่างเลโดทรอสซา มีอย่างเอมิลสมิธโร คือตัวสำรองอาร์เซนอลพร้อมที่จะลงมาพลิกเกมได้ตลอดนะครับ ผมเชื่อว่าไม่ใช่งานยากที่อาร์เซนอลจะเอาชนะทีมอย่างฟูแล่มได้ ถ้าจะต้องระวังหน่อยในเกมสวนกลับก็ความเร็วของอาดามาตราโอเล่เท่านั้น ราอูลฮิมิเนสเองปราศจากความน่ากลัวไปเยอะแล้วนะครับ ช่วงหลังนี่โอ้โหต้องบอกว่า เล่นไม่ดีแบบเดิมนะครับ ก็นั่นแหละทำให้วูฟต้องปล่อยมานะ ไปดูสถิติหน่อยนะฮะสถิติที่น่าสนใจของคู่นี้เนี่ย อาร์เซนอลเนี่ยไม่แพ้ ฟูแล่มเลยนะครับ ตลอดการเจอกันมา 10 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ถือว่าเจอกันทีไรเนี่ยอาร์เซนอลทำผลงานได้ดีมาตลอด ฟูแล่มชนะอาร์เซนอลแค่ครั้งเดียวนะครับ จาก 17 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นการเสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 11 เกม ก็นั่นแหละดูจากสถิติต่างๆ แล้วไม่มีปัญหาครับ ดูแล้วอาร์เซนอลจะถล่มเอาชนะฟูแล่มได้ไม่ยากครับ